ถ้าน้องรู้สิ่งนี้นะ น้องจะสร้างมูลค่าให้ชีวิตตัวเองได้แบบมหาศาลเลยอะนั่นคือการที่เราเป็นตัวเอง ดึงเอกลักษณ์ของตัวเองออกมา แต่ละคนนะคะจะมีลักษณะเฉพาะมีจุดเด่นความชอบต่างๆ ที่มันไม่เหมือนกันเลยนะ เวลาที่เราจะดึงตัวเองออกมา เมื่อเราอะหยุดวิ่งตามคนอื่นๆ หยุดตามหาว่าเราจะต้องทำยังไง เพื่อที่เราจะได้สิ่งนี้เพื่อที่เราจะเป็นคนนี้ หยุดเลียนแบบใครได้แล้ว เรามีไอดอลได้นะคะ แต่อย่าเลียนแบบเขา อย่าเป็นเขาเป๊ะๆ เวลาที่เราพยายามที่จะเป็นเหมือนคนเนี้ย เราจะมีเงื่อนไขทันที ลึกๆอ่ะเราจะรู้ว่าไม่ใช่ฉันว่ะ เกิดการเปรียบเทียบตัวเองกับคนนั้นทันทีอ่ะ เพราะมันจะรู้สึกห่างไกลมากๆ เมื่อเราอยากจะเป็นเหมือนใคร ถ้าเรารู้ว่าตัวตนของเราอ่ะ เราชอบสิ่งเนี้ย แล้วเราไปเห็นตัวเองเลยว่าอีกสามเดือนข้างหน้า อีกหนึ่งปีข้างหน้า เราจะเป็นไอดอลให้ตัวเองเนี่ย เราจะเป็นแบบไหนหรอ นี่จากความชอบของเราที่เรามีเนี่ยเราจะไปใช้ทำอะไร เพื่อคนอื่นได้บ้างหรอ ใช้เซนส์น่ะนำทาง ใช้ใจอ่ะ ความรู้สึกว่านี่แหละแบบนี้แหละ คือฉันเลย เป็นตัวของตัวเองนะคะ เห็นภาพตัวเองให้ชัด แล้วเป็นในตอนนี้เลย ลองเล่น acting อ่ะ แล้วน้องจะเริ่มมีหนทาง มีโอกาส มีสิ่งที่แบบ อู้ ฉันอยากจะทำอันนี้เกิดขึ้นน่ะ